พี่น้องตอนเช้าๆบ่ได้อัปเดตสวนนี่ให้พี่น้องเบิ่งโดนแห้งตอนนี้กำลังอ่าปรับปรุงใหม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งจ้าตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงพี่น้องจ้าอาจสิหกแน่เป็นธรรมดากำลังถางหญ้าถางหยังออก ตอนนี้ก็เริ่มปลูกผักไปเป็นบางส่วน ซุ้มแรกที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นอ่าดอกชมจันทร์ออกดอกแล้วเด้อพี่น้องจ๋าชมจันทร์ออกดอกเร็วมาก ปลูกไปถ้าจำบ่ผิดก็คือสอง สองกันยาหรือเปล่าถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้องถ้าจำผิดก็จังบ่แม่นเนาะกระบะตัวนี้ว่าจะปลูกผักเคลผักเครลนี่กระบะสิ่งพี่น้องจ๋ากระบะแตงกระบะแตงเพราะว่าซื้อมาแล้วมันบ่สมประกอบก็เลยหื้อออกอันใส่ใหม่ใหม่ปลูกใหม่อันที่สองก็จะเป็นซุ้มอ่าบักเขือเทศโอ้ยคิดบ่ออกอันที่สามก็เป็นซุ้มอัญชันด้านในก็เป็นซุ้มบวบพี่น้องจ๋าอ่าถัดเข้ามาตรงนั้นก็เป็นหอมในถุงปลูกอันนี้คืออีหลาซื้อมาสองร้อยหนึ่งกิโลสองร้อยได้สิบสองถุงนี่พี่น้องจ๋าได้สิบสองถุงปลูกได้สิบสองถุงนี่ตอนแรกกะสภาพกะสะบักสะบอมคือจังสีบลอดไปไปมาๆคือโตเร็วมากแป๊บเดียวพี่น้องหอมบัวเลยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายกว่าที่คิดแต่กี้บ่คิดว่าเพิ่นสิงามได้ขนาดนี้ได้พี่น้องนี่อันตื่นขึ้นมาขี้ตาเจ้าของบ่แกะแกะขี้ตาหอมก่อนพี่น้องจ๋าเหงือดไหลแง่งเสาแง่งแรงอยู่คือสวยเร็วมากนะแต่กอใหญ่ไวแห้งหลายๆคนเพิ่นว่ามันปลูกง่ายแม่นความเพิ่นอยู่พี่น้องจ๋าอืมอู้งามเร็วคักอีหล่าปลูกเส้นในถุงปลูกแสนดีเด้อพี่น้องจ๋าไม่ใช่กระสอบนะเนี่ยนี่อันนี้คืองบสองร้อยส่วนด้านในนะคะด้านในนั่นหกแน่สวนนั่นให้เบิ่งแบบเรียวๆตัวนี้ปลูกไปเมื่อวันที่อ่าสิบเจ็ดพี่น้องจ๋าสิบเจ็ดกันยาแปลงนี้ได้มาจากสุรินทร์ที่ปลูกในถุงปลูกบางหันนี่อันปลูกไปเมื่อวันที่อันสองกันยาตัวนี้ได้มาจากสุรินทร์พี่น้องจ๋าได้พันธุ์มาจากอำเภอชุมพลนะคะได้พันธุ์มาจากคุณพี่ทางสุรินทร์เพิ่นส่งมาให้หานา กำลังแตกคือกันพี่น้องนี่แตกเร็วมากกำลังสวยเลยโตเร็วปึ๊บปึ๊บน่าตัวนี้ก็หว่านผักกระจ่อนไปพี่น้องจักสิเกิดบ่เกิดหว่านผักกระจ่อนไปนี่เด้เม็ดเพิ่นเอาหว่านเมื่อวานนี่นี่อัปเดตสวนแล้วข้างในก็จะเป็นชมจันทร์อู้ชมจันทร์ออกดอกเร็วแห้งพี่น้องจ๋านี่เร็วมากเลยนี่ชมจันทร์ออกดอกแล้วออกดอกเร็วมากเดี๋ยวก็ถาเบิ้งเด้อเดี๋ยวก็งามถาเบิ้งพี่น้องจ๋าบุ้ยถาเบิ้งแล้วมาด้านในนี้ก็จะเป็นแปลงหอมที่เรา ปลูกไว้นะคะ รุ่นเดียวกันพี่น้องจ้า มาจากชุมพลบุรีคือกันรุ่นนี้นะกำลังงาม กำลังไปได้สวยจ้ะ พี่น้องจ้ะกำลังไปได้สวยเลย นี่ เช้านี้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่จ้ะเดี๋ยวรอชม ตอนต่อไปกระถางนี่บ่รู้ว่าสิปลูกหยังเด้อ อาจจะเป็นขยายหอมพวกนี้ออกมาก็ได้พี่น้องจ้ารอชม